นักลงทุนไทยเฮก.ล.ต.ไทยส่งเสริมการเปิดตัว อี ที เอฟ คริปโต ครอบคลุมหลายเหรียญคาดเปิดตัวเร็วสุดปีหน้า Siam Blockchain ตลาดคริปโตไทยกำลังคึกคักขึ้นอีกระลอก เพราะล่าสุดก.ล.ต.ไทยได้ยืนยันแล้วว่ากำลังพัฒนาแผนกองทุน อี ที เอฟ คริปโต เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ซีเอ็มบล็อกเชน ดอท คอม สองพันสิบแปด ศูนย์ สาม สิบเอ็ด Cryptocurrency อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด บี เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด แอ อี ศูนย์ บี แปด แอ อี ศูนย์ บี แปด บี ศูนย์ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ สาม ที่ตอนแรกโฟกัสแค่ Bitcoin เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ซีเอ็มบล็อกเชน ดอท คอม Bitcoin อี ศูนย์ บี แปด แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด บี เจ็ด อี ศูนย์ บี แปด แอ อี ศูนย์ บี แปด แอ อี ศูนย์ บี แปด บี ศูนย์ อี ศูนย์ บี เก้า แปดสิบสี่ อี ศูนย์ บี แปด เอ สาม ให้ครอบคลุมถึงตะกร้าเหรียญดิจิทัลตัวอื่นๆด้วย โดยคาดว่าจะได้เห็นการเปิดตัวจริงในช่วงต้นปีหน้า โดยพรอนงค์บุษราตระกูลเลขาธิการก.ล.ต.กล่าวว่าแนวคิดใหม่คือการอนุญาตให้กองทุนรวมและสถาบันการเงินในไทยออก อี ที เอฟ ที่อิงกับเหรียญหลายตัวพร้อมกันไม่ใช่แค่ Bitcoin เพียงอย่างเดียว ซึ่งถือเป็นการขยาย supply ของผลิตภัณฑ์ลงทุนคริปโตให้กว้างขึ้น นักลงทุนไทยที่อยากลงทุนในคริปโตผ่านกองทุนยังคงมีทางเลือกเพียงการซื้อกองทุนที่ไปลงทุนใน อี ที เอฟ ต่างประเทศเท่านั้น แต่ถ้าแผนใหม่นี้สำเร็จจะเป็นครั้งแรกที่นักลงทุนไทยสามารถเข้าถึงคริปโต อี ที เอฟ ที่ออกโดยบริษัทจัดการกองทุนในประเทศได้โดยตรง ก.ล.ต.มองว่ากระแสคริปโตเหมาะกับนักลงทุนรุ่นใหม่ที่อยากกระจายความเสี่ยงและเพิ่มความหลากหลายในพอร์ตมากกว่าจะถือหุ้นแบบเดิมอย่างไรก็ตามปีนี้ตลาดหุ้นไทยร่วงลงไปแล้วกว่า เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้นักลงทุนหันมาสนใจทางเลือกใหม่ที่ให้โอกาสเติบโตมากกว่า แม้แผนนี้มีโอกาสแต่ก็มีความเสี่ยงใหม่ที่ผู้กำกับดูแลต้องปรับตัวเช่นการสั่งระงับธุรกรรมใหญ่ๆหากพบความผิดปกติหรือการสืบสวนคดี insider trading ที่มีผลกระทบต่อตลาดซึ่งกลลิงตอเต่าได้ร่างกฎหมายใหม่เพื่อให้อำนาจกว้างขึ้นเช่นการควบคุมธุรกรรมขนาดใหญ่หรือสืบสวนคดีได้โดยไม่ต้องพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงฝ่ายเดียว ร่างกฎหมายดังกล่าวผ่านการประเมินจากคณะร่างกฎหมายของนายกและอยู่ระหว่างการพูดคุยเพื่อเร่งผลักดันเข้าสภาหากผ่านเมื่อไรจะช่วยให้หน่วยงานกำกับมีเครื่องมือจัดการผู้เล่นที่ไม่ซื่อสัตย์ได้รวดเร็วขึ้นและนั่นจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมาสู่ตลาดทุนไทย ในท้ายที่สุดปีหน้าเราอาจได้เห็นกองทุนคริปโต อี ที เอฟ Made in Thailand ที่ไม่ได้มีแค่ Bitcoin เพียงอย่างเดียวแต่เปิดพอร์ตเหรียญหลากหลายให้คนไทยลงทุนได้สะดวกขึ้น ขณะที่กลลิงต่อเต่าก็กำลังพยายามสร้างกรอบป้องกันเพื่อไม่ให้ตลาดกลายเป็นแดนไร้กฎเกณฑ์เหมือนในอดีต ที่มา Bloomberg เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท บลูมเบิร์ก ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช อาร์ติเคิล สแลช สองศูนย์สองห้า ขีดหนึ่งศูนย์ ขีดศูนย์สอง สแลช ไทยแลนด์ ขีดคริปโต ขีด อี ที เอฟ ขีด push ขีด expand ขีด beyond ขีด Bitcoin ขีด regulator ขีด say question mark t เท่ากับ หกแปด ดี ดี เอฟ สี่ สอง สอง เก้า สอง สี่ ห้า เอ แปด ศูนย์ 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 หนึ่ง ดี สี่ ซี สอง สาม เก้า and num campaign เท่ากับทรวนเติม and um content เท่ากับ business and medium เท่ากับ social and num source เท่ากับ Twitter